สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขด้วย Google Form ในการทำแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขนะคะ ขอยกตัวอย่างจากแบบฟอร์มที่ได้เตรียมไว้เลยนะคะ ในการทำแบบสอบถามที่มีเงื่อนไขเนี่ย จากตัวอย่างนะคะจะเป็นการทำแบบสอบถามการศึกษานักเรียนรายบุคคล ก็อาจจะมีข้อคำถามหลายข้อที่เป็นข้อคำถามแบบมีเงื่อนไข ยกตัวอย่างเลยนะคะ ในการเก็บแบบสอบถามส่วนอื่นๆก็จะไม่พูดถึงแล้วนะคะ เพราะว่าได้พูดถึงมาแล้วในส่วนของ2คลิปที่ผ่านมา ต่อไปก็จะมาสาธิตในส่วนของ กรณีที่เป็นแบบเงื่อนไข เช่น มีการสอบถามว่ามีการรับประทานอาหารเช้า รับประทานหรือไม่รับประทาน ถ้ารับประทานก็มาทำข้อถัดไปเลย แต่ถ้าไม่รับประทาน นักเรียนก็ต้องมาทำข้อที่ตอบสาเหตุว่าทำไมถึงไม่รับประทานอาหารเช้า วิธีการในการทำก็คือ เราจะต้องแบ่งส่วนของคำตอบ ถ้าเขาตอบรับประทาน และตอบว่าไม่รับประทาน ก็จะต้องแบ่งส่วนของหน้าจอให้ เราก็จะต้องมีการแบ่งส่วน ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้คลิกที่ 3 จุดตรงนี้ค่ะ คลิกที่ 3 จุด แล้วคลิกที่ไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ จากนั้นให้แบ่งส่วน กรณีที่ตอบว่าไม่รับประทาน ก็ให้คลิกที่เพิ่มส่วน และคลิกที่สาเหตุที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้า แยกส่วนออกมาอีกหนึ่งส่วนนะคะ คือจะต้องแยกส่วนออกจากส่วนที่ ส่วนนี้คือส่วนที่ไม่รับประทาน และส่วนนี้คือส่วนที่รับประทานอาหารเช้า ตั้งชื่อนะคะว่าตรงนี้ตั้งชื่อว่าสาเหตุ ส่วนนี้ตั้งชื่อว่ารับประทาน จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่ข้อคำถาม ในส่วนของข้อคำถาม ถ้ารับประทานให้คลิกที่ ไปส่วนที่ 3 กระโดดข้ามไปที่ส่วนที่ 3 ไปเลย ข้ามส่วน 2 ไป ส่วนถ้าเราตอบว่าไม่รับประทาน ก็ให้มาที่ส่วนที่ 2 การทำแบบสอบถามที่เป็นลักษณะอย่างนี้ก็ต้อง ถ้ามีข้อคำถามอื่นๆอีก ก็ต้องแบ่งส่วนอย่างนี้อีก เช่น การรับประทานอาหารกลางวัน ถ้า ผู้ตอบตอบว่ารับประทาน เราก็ต้องมาแบ่งส่วนของส่วนที่ ในส่วนที่ก็รับประทานหรือไม่รับประทานเนี่ย ก็จะต้องมาแบ่งส่วน นี่ก็แบ่งส่วน นะคะ ก็จะ มาตั้งว่า อันนี้ก็ ไม่รับประทานสาเหตุ พอส่วนนี้ก็คือ ถ้าเขา รับประทาน ถ้ารับประทานนำข้อถัดไป ก็เป็นการตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาลองทำตรงนี้นะคะ การรับประทาน ถ้ารับประทานก็จะต้องไปที่หน้า ส่วนที่ 5 แต่ถ้าไม่รับประทานก็ต้องมาบอกสาเหตุที่ไม่รับประทานอาหารกลางวัน ต่อไปก็จะมา ทดสอบการใช้งาน การออกแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไข การรับประทานอาหารเช้า ถ้าคลิกที่คำว่าไม่รับประทาน หน้าจอจะต้อง ไปที่ ให้บอกสาเหตุที่ไม่รับประทานอาหารเช้า อาจจะตอบว่า ไม่ทัน แล้วก็ คลิกนะคะ แล้วก็คลิกถัดไปเพื่อไปทำข้อคำถามถัดไป นะคะ แต่อันนี้จะขอสาธิตลองย้อนกลับไปดูจะตอบอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าตอบอีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้าตอบว่ารับประทาน จะต้องไป คำถามจะต้องข้ามส่วนของสาเหตุไปที่ ข้อคำถามถัดไปเลย คลิกที่ถัดไป เห็นไหมคะ ก็จะมาเจอคำถามว่าการรับประทานอาหารกลางวัน ถ้าก็ตอบว่ารับประทาน ก็คลิกที่ถัดไป ก็จะมีข้อคำถามอื่นให้ถามต่อไปอีกนะคะ ด้วยวิธีนี้นะคะก็จะทำให้เราสามารถเก็บแบบสอบถามได้ละเอียดยิ่งขึ้น สำหรับการสาธิตการ ทำแบบสอบถามแบบมีเงื่อนไขด้วย Google Form สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ KruKitima ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ